รองศาสตราจารย์ดรภิญโญสุวรรณคีรี ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภา ถึงแรงบันดาลใจในการออกแบบลวดลายไทยบนอาคารเครื่องยอดสัปปายสภาสถานว่า รัฐสภาคือสถานที่สำคัญของประเทศ ดังนั้นการออกแบบจึงต้องมีเอกลักษณ์ที่เป็นสถาปัตยกรรมไทย เพื่อให้สัปปายสภาสถานกลายเป็นสถาปัตยกรรมที่ทรงคุณค่าโดยลวดลายที่ใช้ในการออกแบบเครื่องยอดเป็นรูปแบบพุทธศิลป์ สถาปัตยกรรม ซึ่งใช้ความละเอียดในการวาดอย่างสูง เน้นความปราณีตตามแบบของช่างหลวงโบราณ ผสมผสานลวดลายไทยต่างๆเข้าด้วยกัน อาทิลายลูกฟักก้ามปู ลายประจำยามก้านแย่งพุ่มข้าวบิน หรือการออกแบบส่วนยอด เป็นลักษณะของเจดีย์จุฬามณีย่อมุมไม้สิบสอง
แต่ที่เราจะแสดงเอกลักษณ์ให้ชาวโลกเห็นว่านี่คือรัฐสภาไทยเนี่ยมันต้องมีเอกลักษณ์ที่เป็นสถาปัตยกรรมไทย นั่นก็คืออาจารย์ ตอนนั้นพูด ว่าอาจารย์จะอัญเชิญ เจดีย์จุฬามณีซึ่งประดิษฐาน มุ่นพระเกศาพระพุทธเจ้านะอยู่ในดาวดึงส์อ่ะแต่ว่าจาก ไตรภูมิพระร่วงนะเขาก็เขียนกันขึ้นมาเป็นเจดีย์จุฬามณีซึ่งลักษณะก็เป็นเจดีย์ย่อมุมไม้สิบสองอย่างที่เห็นอย่างเงี้ยนะครับเป็นย่อมุมไม้สิบสอง อ่านี่คือเจดีย์จุฬามณีแล้วก็อยู่ข้างบนอาจารย์ก็จะทำเป็นซุ้มจรนำนะมองมองเห็นสี่ทิศนะ จรนำอันนี้ก็จะประดิษฐาน พระสยามเทวาธิราชนะอยู่ภายใน ให้เห็นว่ามีเทพนะ <laughs> คอยปกปักรักษาดูแลบ้านเมืองอยู่